พี่อันนี้ผมใช้แฟดโทรศัพท์ผมนะครับพี่พี่ดูดิมีใครไหมครับเมื่อกี้เนี่ยมันมาขย่มห้างของผมนะครับอาจจะเป็นเสือสม,มิงก็ได้นะพี่นะผมเนี่ยต้องใช้แฟดโทรศัพท์นะครับไฟใายผมเนี่ยมีปัญหาดูดิเนี่ยเออ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสคนเดินป่านะครับวันนี้ผมก็เข้ามาที่ป่าเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะกลับมานอนห้างเก่านะครับที่ผมเนี่ยได้เจอสัตว์นะครับคล้ายๆเสือสมิงนะทุกคนนะวันนี้ผมก็จะกลับมานอนดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าผมจะเจออีกเปล่านะตอนนี้คือผมเหนื่อยมากเลยนะทุกคนเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยว ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยครับไป กคนครับตอนนี้นะครับผมก็จะได้ถึงห้างของผมแล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้เจอกับเสือสมิงนะทุกคนนะตอนนี้คือร้อนมากเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยนะครับ พี่พครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินมาถึงห้างแล้วนะครับนู่นเลยนะครับนู่นันบอลเลยนะครับกว่าจะเดินมาถึงเนี่ยใช้เวลาเกือบวันนะครับพี่พตอนนี้เหนื่อยมากเลยนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาก่อไฟแล้วก็ทำกับข้าวกินกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับมามา่าของผมก็สุกแล้วนะครับนี่เลยนะครับมื้อนี้ผมจะกินแค่ามาม่านะครับอืมก่อนที่เราจะไปกินนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เจ้าที่ราทางก่อนนะครับนี่เลย เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องรีบกินนะครับเดี๋ยวต้องรีบขึ้นห้างนะนี่นครับเพราะว่ามันใกล้มือแล้วนะทุกคนโอเค ทุกแกด้วยอ่ะพี่พี่ นี่ครับจะเป็นไข่ละทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนทางแล้วนะนี่เลยนะครับไอตอนที่ผมกินมาม่านะครับผมเล่นเสียง คนเดินนะครับผมเนี่ยต้องรีบกินแล้วก็ต้องรีบขึ้นมาบนห้างเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้านอนแล้วนะครับถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจุะขึ้นมาถ่ายทุกคนดูนะครับไว้เจอพรุ่งนี้เช้านะครับ ใครมาขยาห้างผมวะแล้วมีเสียงเดินอยู่ข้างล่างด้วยอะ่ะเฮ้ย ที่ผมตกใจแล้วมีคนมาเขย่าห้างของผมนะครับไม่มีใครเลยนะพี่ทุกคนดูดิผมลืมบอกทุกคนไปนะคืนนี้ผมมานอนคนเดียวนะครับและมีเสียงร้องด้วย มันมีเสียงร้องด้วยครับเฮ้ยมันมีเสียงร้องด้วยนะทุกคน เียงเดินทุกคนมันมีเสียงเดินนะครับ มาเขย่าห้างวะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะไม่ลงจากห้างเด็ดขาดเลยนะทุกคนตอนนี้ลิ้นพันกันหมดแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับทุกคนพระจานก็เต็มดวงด้วยนะครับดูดิคืนพระจานเต็มดวงพระจานเต็มดวงนะครับแล้วใครมาลองให้อะไรที่นี่วะใครครับ คนมาแกล้งผมเปล่าไม่รู้นะพี่แค่ตอนนี้ไฟผมเป็นไรไม่รู้นะพี่นะดูดิไฟผมไม่ติดเลยพี่เอ้เป็นไงล่ะโดนลายงานเข้าแล้ว มีเสียงเดินอะพี่มันมีเสียงร้องอะพี่ไฟฉายผมน่ะไฟชายผมดาบอีกแล้วทุกคนโอไยดีแล้วผมก็ไม่ได้เอาแบบสำรองมาด้วยนะครับแบบยังไม่ได้หมดนะทุกคนดูดิ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย <c oughs> พี่เอ้ายผมอือือโอเคพี่ผมคิดว่าผมจะเข้านอนต่อแล้วนะผมจะไม่สนใจกับเสียงพวกนี้แล้วนะไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะพี่พี่นะ ผมจะเข้านอนแล้วนะครับดีนะครับที่ห้างเนี่ยอยู่สูงนะปลอดภัยหน่อยนะครับเน,เนี่ยเนี่ยไฟฉายผมมีปัญหาพี่เอ้ยเนี่ยเนี่ยถ้ามีไฟฉายนะผมส่องเข้าไปนะดีแล้วแต่ไฟฉายผมเนี่ยมีปัญหาเนี่ย พี่เจออะไรไหมดูดิโอเคเดี๋ยวผมเข้านอนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าเหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ให้ฟังนะครับไว้เจอพรุ่งนี้เช้านะครับเฮ้ย,ยพี่พี่มีคนมาเขย่าห้างผมเฮ้ยใครวะเดี๋ยวผมจะเปิด แปดโทรศัพท์นะ <c oughs> พี่อันนี้ผมใช้แฟดโทรศัพท์ผมนะครับ <c oughs> พี่พี่ดูดิมีใครไหมครับเมื่อกี้นะ่ะมันมาขยม่มห้างของผมนะครับอาจจะเป็นเสือสม,มิงก็ได้นะพี่นะผมเนี่ยต้องใช้แฟดโทรศัพท์นะครับไฟฉายผมเนี่ยมีปัญหาดูดิเนี่ยเออ เสียงใครตะโกนวะใครวะใครวะทุกคนตอนนี้ผมขนลุกหมดแหละทุกคนเลยทุกคนฝ่ายชายผมก็มีปัญหาทันทีเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยพระจาพระจา์เต็มดวงเลยนะทุกคนนี่นะครับนั่น ผมได้เสียงตลอดแล้วทุกคนเฮ้ยใครมาขย่าห้างวะใครอะ่ะมีเสียงในป่าทุกคน นะพี่พี่ฟังดิ <c oughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังพรุ่งนี้เช้านะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมจะไม่ลงจากห้างเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากเลยนะพี่นะ ผมก็มาคนเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดมงเช้าแล้วนะครับเมื่อคืนเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับผมเนี่ยได้ยินเสียงมันมีเสียงอะไรไม่รู้นะครับพี่พี่ได้ยินไหมครับเสียงข้างบนน,นู่นแหละเมื่อคืนน่ผมจะได้ยินเสียงคนเดินบริเวณใต้ห้างของ มันมีเสียงขงมนนะพี่เออเมื่อคืนนะครับผมจะได้เสียงคนเนี่ยเดินบริเวณใต้ห้างของผมตลอดเลยนะครับและทีนี้เนี่ยมันมาขย่มห้างของผมอะ่ะผมเกือบล่วงไปเลยนะครับถ้าเป็นสัตว์เนี่ยเราเอาไปใช้สองครับมันจะวิ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีคนมาแกล้งผมเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องเดินทางไปอีกไกลเลยนะครับกว่าจะถึงบ้านนะครับแล้วก็อีกอย่างครับผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องด้วยนะครับไม่รู้ว่ามีคนมาแกล้งผมเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับบายบายครับ